สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับโก๊ะบาตามเคยนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตแตงกวากันนะครับ ผมนี่ต้นแตงกวาครับ น้องเริ่มโตแล้วครับ นี่ วันนี้เราก็มาเด็ดนี่ออกครับ ผมเด็ดแหนงครับ แล้วก็เด็ดใบล่างหนึ่งใบครับ ผม นี่ครับ นี่แล้วก็ลูกออกด้วยครับ นี่ ครับบอกเท่าแก่บอกว่าให้เอาออกครับ ถ้าไม่เอาออกต้นมันจะตายเร็วนะครับ แกบอกแบบนี้นะ อืมพวกเราก็มานั่งเอาออกครับผมนู่น ส่วนนู่นก็ทำเสร็จแล้วพี่น้อง เดี๋ยวส่งมาให้ดูนะครับ นะครับ ที่เอาออกเสร็จก็จะแบบนั้นแหละครับ นี่ แล้วก็ไล่เด็ดออกแบบนี้ไปเรื่อยๆพี่น้อง โอ้ยลำบากหลายพี่น้อง เจ็บขา เจ็บหลัง เจ็บคอพี่น้องเอ้ย ก้มเห็ดหลายท่าเลยพี่น้อง บางที่ก็ค้านเห็ดเนี่ย เนี่ยพี่น้อง จะผมจะบ่นนี่นางเนาะ ถ่ายคลิปให้เบิ่ง ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆถ่ายให้ชมกันนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ